อ่าสวัสดีครับพี่น้องนะครับมื้อนี้นะครับผมกสิพามาเบิ่งรถสแกนเนียตัวใหม่เนาะเดี๋ยวเฮาสิมาเชิญอาจารย์เอขึ้นมาสาธิตวิธีการใช้งานนะครับพร้อมครับพร้อมนะครับมื้อนี้ว่ามันใส่ได้อีหยังแน่เอาเรื่องง่ายๆนะครับที่ละเรื่อง อ่าตอนนี้อาจารย์เอก็มาแล้วสวัสดีครับอาจารย์เอครับไหวขึ้นมาก้อนยกมือไหวกัน ให้ขึ้นมาเทิงรถก็เด้ออาจารย์คันตกลงไปมันสิบ่มีคนสาธิต
ยัง
อ่านะครับก่อนอื่นนะครับพี่น้องอันนี้นะครับตอนนี้มันฮ้อนเดี๋ยวก็สิรบกวนอาจารย์เอสตาร์ทเครื่องก่อนเนาะว่าเบิ่งดูว่ากุญแจสแกนเนียเป็นจังไดครับ
เปิดให้ไฟติดไว้ ในระหว่างรอระบบคอมพิวเตอร์เขากับปรับ พวงมาลัยปรับเบาะ เบิ่งกระจกว่ามันพอดีบ่ คันบ่พอดีกับปรับเอาอยู่ตรงนี้ไฟฟ้า ทั้งหมดนั่นแหละ น่าล็อกประตู เส้นทันล็อกบ่แม่นโลตัสล็อกเลยเนี่ยเส้นทันล็อก
อ้าว
อ่ะคอมพิวเตอร์เรียบร้อยแล้วสตาร์ทเครื่องไปก่อนมันฮ้อน เนาะ
เปิดแอร์มองได้ครับอาจารย์มาเนี่ยใส่สวิตช์ได้เนี่ยเปิดแอร์ป่ะนี่ครับ
นี่เปิดแอร์อยู่พี่ อันนี้ปิดไว้ก่อนให้เบิ่ง เปิดแอร์ตัวนี้แอร์ลมหมุนภายใน ความแห้งของพัดลม
อ่าพี่น้องนะครับมื้อนี้นะครับเฮากับเบิ้งนะครับอาจจะยุ่งเหยิงไปหน้อยเฮาเอาใส่งานจริงนี่แหละเนาะเฮาบ่เอาแบบสร้างภาพนะครับเนาะเฮาเอาแบบใส่งานจริงเนาะ
อ่ะ อ่ะ ปลอดภัยเฮาก็คาดเข็มขัดก่อนนะครับ เช็คเบิ่งว่าเข็มขัดมันใส่ได้บ่ นี่ครับกระตุกเบิ่งโอเค วางให้เรียบร้อย จะให้มันพับ อ่าขึ้นจังซี่โอเค มันคงเรียบร้อยเนาะ
อาจารย์เอ๊ะครับอันยุข้างประตูนี่มันมันมีสวิตช์กระดอกกระเดือแถมมันมีอย่างแน่บอกแน่ไม่อย่างครับ
เอาไล่จากข้างล่างกันนี่ตัวนี้ก็เป็น ล็อกประตู ปลดล็อกนะครับ เส้นทันล็อก กระจก ใส่ขวานะครับ ปรับขึ้นปรับลงได้ ข้อดีของกระจกเฮารุ่นนี้ก็คือว่ามันจะมีระบบ ความปลอดภัยป้องกัน ครับหนีบข้อหนีบแขนนะครับสมมุติว่า เห็นบ่ครับมันก็สิเลื่อนลงมาจังซี่เนาะ เพื่อเป็นเด็กน้อยมาอยู่ในรถนะครับ มันนี้ก็จะมีปรับกระจก ซ้ายขวานะครับกระจกเทิงกระจกเทิงกระจกล่างนะครับเอาสิปรับไปไหนกดลงไปนะครับ ไฟมันสิติดเท่ากับกดลูกศรนี่นะครับ ภาษาอังกฤษก็เรียกว่า จอยสติ๊กนะครับแท่งหันษานะครับแปลเป็นไทย แต่ว่าเขาก็เป็นตัวนี้แหละปรับกระจกเอามุมที่เขาปลอดภัยต้องการเห็นกว้างสุดซึ่ง ทั้งสี่ด้านเนาะ อันนี้ก็เป็นปุ่ม ไล่ฟ้ายามฝนตกกระจกด้านซ้ายมันอาจจะมี ฝ้าขึ้นเขาก็กดตัวนี้ อันนี้ก็ไฟนะครับไฟรีไฟหน้า ตัวนี้มันบ่แม่นออโต้เขาก็ต้องปรับเองนะครับไฟรีไฟหน้า ตัวนี้ก็เป็นไฟ อ่าไฟส่องด้านหลังไฟตัดหมอกหลัง แต่ว่ามันบ่ติดคันเราบ่เปิดไฟหน้า ก็คือยามกลางคืนบางเทื่อเราต้องการ ความสว่างข้างหลังหลาย ยามฝนตกแห้งเตือนรถข้างหลัง แล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็นไฟทำงานนะครับ สังเกตว่าหันขันเราปิดไฟนะครับ
ไฟทำงานนี่มันสิซ่องอยู่ไสครับอาจารย์
อ่า
ซ่องอยู่แป้นหรือว่าซ่องอยู่หางครับ
ส่องไปทางแป้นนะครับมันอยู่มันอยู่ท้ายรถเฮาด้านซ้ายมันสิส่องยามเฮาเฮ็ด ต่อหัวต่อหางเสียบสายไฟจังซี่นะครับเห็นว่ามันบ่ติดก็คันเฮาเปิดไฟหรี่ อ่ามันก็สิติดแสดงว่ามันเป็นกลางคืนมันก็สิทำงานให้เฮา ประมาณนี้
ว้าวังหนึ่งนี่อาจารย์ครับก่อนอาจารย์ขึ้นมาผมก็เห็นพวงมาลัยมันเงื่อนเถอเลยอยู่มันเฮ็ดจังไดครับมันปรับจังไดมีมีมีหม่องใดปรับบอกแน่ครับ
เดี๋ยวรูดบัตรก่อนรำคาญเสียง อ่า
อันนี้รูดรูดรูดบัตรนี่ของสแกนเนียบ่ครับหรือว่าของอันไหน
อ๋อของขนส่งครับ
โอ้ของขนส่งขนส่งบ้านเฮาเนี่ยเนาะโอ้จะแม่นยากเนาะรูดแล้วก็บัตรขาดบัตรแตกเบิดเนาะพี่น้อง
เป็นตามกฎหมายขนส่งแม่นครับ รูดแล้วก็ อ่า เก็บบัตรไว้หม้องนี้จังบ่ได้หายาก
ใช่ครับโอ้มีหม่องเก็บบัตรพร้อม
ครับเฮ็ดให้ไว้แล้วเก็บบัตร
โอ้มีหม่องเก็บบัตรพร้อมครับดีแท้พี่น้องครับเบิ่งครับโอ้มีซ่องเก็บบัตรบางอย่างดีเนาะอ่ะเดี๋ยวมาเบิ่งปรับพวงมาลัยก่อนบัดเนี่ยถามไปแล้วก็บ่ตอบเบิ่งนึงนี่
พวงมาลัย ปลดล็อกหม้องนี้นะครับปรับ อยากสินั่ง
เอ้ามันซักเข้าซักออกในน้ำตัวไหนครับอาจารย์
อ่า อยากสินั่งขับจังไดก็เฮ็ดเอาโลดสินั่งขับจังซี่ก็เฮ็ดเอา
ว้ายมันสิปลอดภัยอยู่บ่ครับ
ก็ขับได้ แต่ว่าที่ปลอดภัยก็คือระยะห่าง พอดีเฮาแล้วก็เห็นหน้าปัดชัดเจน ควบคุมอุปกรณ์ได้สะดวกเฮาก็ล็อก อ่านี่คือว่าระยะที่เฮาปลอดภัยสะดวกจับ พอดี สามนาฬิกาเก้านาฬิกาแล้วก็อยู่แขนงอจักหน่อยพอดี เพื่อเกิดอุบัติเหตุแขนมันก็สิบ่ หักง่ายครับ
เอออาจารย์เอครับเห็นว่ารถคันนี้มันมีตัวล็อกความเร็วนะครับมันล็อกความเร็วจังไดมันเปิดจังไดเห็นว่าหาลางคนเขาเจ้าไปใส่มันก็ใส่บ่ได้ว่าซั่นว่าเพิ่นฮู้หาลางคนฮู้สวิตช์แต่ว่าบัดว่าไปกดแล้วมันบ่ทำงานเนี่ยมันต้องมีวิธีการจังไดครับอาจารย์
ครับตัวล็อกคันเร่งวิ่งหรือภาษาอังกฤษเขาว่า cruise control นะครับ อยู่หม่องนี้ครับมุมซ้ายนะครับ เห็นมีลูก อ่าลูกลูกตัวเนี้ยบวกลบ เฮาสิเพิ่มความเร็วเฮาก็กดบวกเฮาสิลดความเร็วก็กดลบ แต่ว่าความเร็วที่ใช้ได้อยู่สิบห้ากิโลเมตรต่อชั่วโมงขึ้นไปนะครับ เฮาสิยกเลิกเฮาอาจสิแตะเบรก หรือดึง เบรกไอเสีย หรือปิดศูนย์หม่องนี้มันก็สิยกเลิก อยากให้ทำงานเฮาก็กดไปเลยได้ความเร็วที่เฮาต้องการ เฮาก็บ่ต้องใช้คันเร่งเท้า
บ่อันนี้นะครับฮู้อยู่ครับหาลางคนก็ว่าฮู้ว่าซั่นมันใส่บ่ได้ว่าซั่นว่า
อ๋อมัน
กดแล้วมันบ่ทำงานว่าซั่นครับมันมีการสังเกตแบบใดที่มันจังสิเฮ็ดให้มันใช้งานได้ครับอาจารย์
อ่ามาเปิดหม่องนี้ก่อนครับ กดหม่องนี้เขาเรียกว่า Quick Menu หรือเมนูด่วนนะครับ กดขึ้นมาเทื่อนึงมันจะสิเห็น
โอ้มันมีอันนั้นขึ้นอยู่หน้าจอพร้อมเนาะอันนี้อันอันอันนี้วังหนึ่งนี่มันรูปหยังครับอาจารย์
หน้าจอนะครับ เอามันหายไปแล้วกดไหม
มันรูปหยังครับนั่นน่ะ
อ่าเป็นรูปโหมดการขับขี่นะครับโหมดการเปลี่ยนเกียร์นะครับโหมดการขับขี่ว่า อันนี้ อ่าตัวซ้ายก่อนละกันโหมดประหยัดนะครับประหยัดพลังงาน
เดี๋ยวผมขอขอไทยชัดๆนะครับเอาถักขอไทยชัดๆอาจารย์อธิบายไปน้ำครับครับ
อ่ามัน
ครับผม
มันหายไปก็กดขึ้นมาใหม่นะครับ
มันเมียงค่อยหายครับ
มันจะสีนวงเวลาไว้จากวิสองวิแล้วมันก็หายไปให้เราเบิ่ง
โอ้มันบ่โซ่ตลอดเอ๊ะบัดนี้คันคันเฮาอยากฮู้ว่าตอนนี้เฮาอยู่โหมดใดเฮาเบิ่งหม่องใดเนี่ยอาจารย์
ข้อมูล มุมซ้ายนี่ครับบ่เห็นติ เบิ่งนี่มุมซ้าย
โอ้
Eco Mode
Eco โอ้ Eco นี่มันโหมดประหยัดน้ำมันเนาะ
ครับผม แล้วก็เราอยากเปลี่ยนโหมด Standard Mode อ่าอยู่ตรงกลาง สักพักมันสิหายไป รูป Standard Mode ก็สิอยู่มุมซ้ายให้เราเห็น ยามเราขึ้นเขาลงเขาต้องการเปลี่ยนเกียร์ไว้ต้องการพลังเสริม เราใส่ Power Mode นะครับเกียร์ก็สิเข้าไวขึ้นอ่า
เอ๊ะผมสังเกตบางหนึ่งนี่มันมีรูปเลขศูนย์กับรูปเลื่อนไม้อยู่ข้างล่างมันเป็นหยังครับอาจารย์
อ่านั่นละคือ Cruise Control เราต้องใส่ลูกศรกดลงมาข้างล่างเทื่อนึง
กดหม่องไหนครับกดหม่องไหนเอาเบิ้ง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 มือกันน่ะนะครับเบิ้งมือกัน
อ่า อ่าเขาเขาขับอยู่จั่งซี้เขาก็ใส่นิ้วโป้ง
ครับ นี่โป้กดเอาเบิ้งหน้าจอไปน้ำเด้อพี่น้องเด้อเบิ้งอาจารย์เอแล้วเสียให้เบิ้งเด้อ
อ่า พอนิ้วโป้งปุ๊บ คันนิ้วโป้งกดไปเรื่อยๆเนี่ยมันสิเปลี่ยนโหมดการขับขี่ซื่อๆอย่างเดียว
โอ้ครับ
ตัวเทิงแต่ว่าคันเรากดลูกศรลงล่าง มันสิเข้าโหมด Cruise Control
โอ้ขโมยคุณคอนโทรลแล้วพี่น้องพี่น้องมาแล้วเด้อบัดเนี่ยเบิ้งดีๆเด้อบัดเนี่ยมาแล้วครับบัดนี้เฮ็ดจังไหนครับบัดนี้วิธีเปิด
ครับ เอาก็กดเอาซ้ายหรือขวาคันศูนย์
อ๋อกดซ้ายกดขวาบ่ครับกดขึ้นขึ้นบนลงล่างบ่ได้แม่นบ่
คันขึ้นบนลงล่างมันก็สิไปโหมดคือเก่า
โอ้นี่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 เด้อพี่น้องจำเอาเด้อครับ
อ่า ให้ เพราะนั้นกดซ้ายขวาศูนย์คือปิด
ครับ
กดมาขวาตัวนี้คือเปิดมีแถบสีเขียว
โอ้อันนี้เปิดแล้ว
อยู่ใต้
โอ้ยพี่น้องพี่น้องพี่น้องสังเกตเบิ้งทั้งเครื่องนะครับเบิ้งหนึ่งอาจารย์เอ๋เพิ่นปิดโหมด cruise control ผมเห็นว่าเรียกไม่มันเสีย
อันนั้นบ่บ่แม่นเดี๋ยว ขออภัยไปจังใดล่ะ ตัวนี้
เนี่ยนี่นี่พอเลื่อนมาทั้งเลขศูนย์นี่อาจารย์ลงเลื่อนขวาครับโอ้ทั้งเรื่องมันเสียนี่นะครับพี่น้อง อันอันนี้มันสีเห็นงานบ่ได้แม่นบ่ครับ
แม่น สิเฮ็ดงานบ่ได้ครับเว้าให้มันช้าๆชัดๆอ่าเนี่ยครับเห็นบ่ตัวนี้ตรงมุม
โอ้ตัวนี้มันต้องโซ่อยู่หน้าจออ้าวพี่น้องไปนี่เดี๋ยวผมเสียร่องเนาะครับเนาะเดี๋ยวให้อาจารย์เอกครับไปจังหน่อยวันนี้ผมสิมาเปิดใน cruise control ให้พี่น้องเบิ้งว่ามันทำงานจังไดนะครับมันสบายจังไดเฮาไปเบิ้งกันน้ำกันกันยังว่ากันยังว่าพี่น้องเดี๋ยวนะครับถ้าจะเข้านะครับเด้อ เอาเด้อครับพี่น้องบัดเนี่ยว่าไปก็คือตัวกันเนาะตอนนี้ความเร็วอยู่เท่าไหร่ครับอาจารย์ห้าสิบแล้วเอาห้าสิบเนาะครับห้าสิบเอาซ้ำนี่กับพ่อละเนาะครับเพื่อความปลอดภัยให้พี่น้องได้เห็นน้ำนะครับนอกจากให้อาจารย์เอนี่เพิ่นได้ลองนะครับเปิด ล็อกความเร็วเนาะล็อกความเร็วอีหยังก็ cruise cruise control ว่าสั่นเพิ่นภาษาอังกฤษเพิ่นเนาะภาษาปากีสนะครับเนาะอ่ะอาจารย์เอนะครับเห็นไหนเบิ่งได้ครับว่าล็อกความเร็วแล้วมันเป็นจังไดสบายสะดวกสบายแบบใดนะครับ
กดบวก บอกขึ้น มันมันบอกว่าหยัง มันบอกว่าเจ้ายังบ่ทันได้เปิด Cruise Control นะครับ สังเกตมันบ่มีรูปนี่นะครับ ตอนนี้ก็เปิดบ่ได้ดอกเพราะไฟแดงครับจอดก่อน
อ้าวพี่น้องวังหนึ่งมันเจอไฟแดงเอาไหมเอาไหมบัดเนี่ยนะครับเอาไหมวังหนึ่งมันเป็นอย่างคอยมันคอยเปิดบ่ได้ก่อนอาจารย์
เฮายังบ่ทันได้เปิดตัวนี้เพราะว่าเครื่องมันบ่มีอ่ะเฮาเฮา
ว้าย โอ้นี่นะมันใส่บ่ได้เนาะว่าได้เนาะนี่สาเหตุนะครับ
เฮาเปิดก่อน เปิดก่อนเลื่อนลูกศรลงมา ไปทางขวาอันนี้ใส่งานได้แล้ว นะครับขับมามือซ้ายจับจังที่นี่เขาเฮ็ดไว้ให้จับจังที่ ปลอดภัยบ่อ่าปลอดภัยเพราะว่ามีพุ่งกดขึ้นบวกขึ้นไป ผ่อนคันเร่งโอ้ไวโพด บ่ได้ลากหางเป็นอย่างเราเอาจักหกสิบอ่ะ นะครับ เห็นบ่นี่ยกตีนมาเนี่ยบ่ได้เหยียบคันเร่งแล้วเห็นบ่เนี่ย
ตอนตอนตอนนี้อาจารย์เอ๋เราโยกตีนเนาะพี่น้องมันอาจจะบ่เห็นนะครับก็ต้องขออภัยนะครับบางทีอาจจะบ่สมจริงปานใดเนาะ
ยกเท้ายกเท้าขอใส่คำบ่สุภาพนะครับ ปกติก็เป็นคนบ่สุภาพปานใด
บัดบัดฮะนี่เฮาเฮาเฮาเพิ่มได้บ่ครับอาจารย์มันนี่สมมุติเฮาเฮาล็อกอยู่ที่หกสิบเอ็ดเนี่ยเฮาอยากลดลงอ่ะมันไวโพดวะเนี่ยมันเกินกฎหมายกำหนดสมมุติเฮาลากหางมันแล้วได้หกสิบเฮาอยากลดลงจากห้าสิบแปดเฮ็ดแนวไหนครับอาจารย์
ครับ ครับ เฮาก็มีคันโยกตัวเนี้ยกดลงหนึ่งเทือ สองเทือนะครับมา
โอ้เลขมันลดลงทีละหนึ่งตัวละพี่น้อง
ครับมันอยู่ห้าสิบแปดนะครับ ครับรถเชี่ยวรถเอสโซกันล็อกไปเลยครับขันเขาให้ล็อกได้ ห้าสิบแปด
บัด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 ที่นี่อาจารย์
ครับ
มาย่ำเฮาแล่นไปบัดนี้เฮาอยากเบรกมันมันมันเฮ็ดจังใดบัดนี้เฮาสิตกใจเด้อาจารย์มันมันสิบ่เซานะมันสิแล่นไปเรื่อยๆนะครับ
ก็แตะเบรกเลยครับนี่เห็นป่ะบ่แตะเบรกปุ๊บอ่าปล่อยเบรกมันก็เซาแล้ว
โอ้แต่เบรกเซาเลยมีจัดเลยพี่น้องเอ้ย
อ่าเฮาต้องเร่งคันเร่ง
ป๊าดรถเนี่ยมาสร้างไงกระดอกกระเดียบัดนี้
อ่าแต่ว่าคันเฮาบ่เร่งเฮาก็กดบวกมันก็ขึ้นต่อนี่ตอนนี้สี่สิบสอง
โอ้โอ้
ครับ
ว่าใส่ง่ายๆเด้อพี่น้องเด้อโอ้ยไปแต่ใส่คือหยังนี่รถ
กดไปเรื่อยๆอยากได้เท่าใดสี่สิบห้า อยากได้ห้าสิบก็กดบวกไปแต่ว่าค่อยๆเพิ่ม คันเพิ่มจวดเดียวมันสิ กินน้ำมันหลายคือจังเฮาอัดคันเร่งเต็มที่ นะครับ
อ่ะนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณอาจารย์เอหลายๆเนาะครับเดี๋ยวมันที่เนี่ยยืดใหญ่ใหญ่ห่างน้องไม่ใช่น้องมันที่เห็นให้เวลาเฮานี่เกินไปเนาะเดี๋ยวที่ผมให้อาจารย์เอพักนะครับเดี๋ยวสิเฮาสิเอารถไปนั่งร้านกาแฟจักหน่อยจากนั้นเฮาสิเริ่มนะครับท้ายคลิปใหม่เนาะพี่น้องเนาะสำหรับคลิปนี้นะครับก็ขอขอบคุณพี่น้องที่ติดตามนะครับอาจจะใส่ง่ายใส่ยากนะครับคอมเมนต์อยู่ใต้วิดีโอเด้อนะครับแนวไหนอยากได้อยากเห็นนะครับอ่าคลิปนี้เป็นภาคภาษาอีสานเพราะว่าตอนนี้ผมอยู่หนองบัวลำพูนะครับว่าตอนนี้มาเที่ยวหนองบัวลำพูนะครับสิไปเมืองเลยสิไปวังสะพุงนะครับ ไปทางไหนกันนะครับไปทางไหนก็ให้ขึ้นฮอดกันให้คิดเห็นกันคนอีสานนำกันนะครับนะอ้าวสำหรับคลิปนี้ก็ขอบายบายสวัสดีครับผม